ตอนนี้อยู่ที่ไฮเดลแบร์กนะคะ ประเทศเยอรมนี ตอนนี้ก็ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วค่ะ ฝนตก อากาศก็หนาวเย็น อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เป็นวังเก่านะคะ ข้างบน คนก็มาดูกัน ขนาดฝนตก อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนก็ยังพากันมาดู วิวจากข้างล่างนะคะ ดูวิวจากข้างล่าง จากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนี่ยข้างข้างล่างก็จะมีแม่น้ำ วันนี้วันที่สามสิบตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ